ไม่นาที
ไม่รู้ว่าตัวไหนที่ ไปยืนไปเลยนะเล่นหนักถ้าว่าวัดกับของวัดแต่ว่าไม่รู้ว่ามันขึ้นดีแหละตัวนั้นมีลูกบา
วัดไหนอ่ะ
วัวมันไม่ใช่ขึ้นที่นี่แต่ว่า นักกะที่เจ็บ แต่ร่างกายมันเล็กมันเล็ก แต่แล้วมันทุกวัดมาถ้ากวัดมันวัดกันได้วัววัดมันไม่ใช่มันเป็นเล็กเลย
อาบน้ำดุกด้างบุญส่งกับผมมันเย็น เนี่ยวัวที่สีดำมันคลั่งปะเนี่ยส่วนมากนะปอนนึงนะ มันเวลดีปอนนึงนะ
มันจะลูก มูกมันเป็นลูกดังกับมันจะดำมันเลยนะ
นิ่นเลย
นี่
นี่หูมันคาดตั้งเด็กนุ่มไหมชนก่อนชนวัวเด็กไหม
ไม่จุนนะ
จึงกับตัวของหนานี่ใช่ไหม
มามันฟาดจุนกัน ฟาดจุนกันไล่วัน
อาบน้ำมันเย็นครับผม อยู่ที่ไหนที่ว่าอีว่างหลบนี่
ไม่ได้หนักอีไอ้นี่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่เด็ก
เข้าดีอ่ะ
เขาวันดีตรงนี้ตัวเล็ก ว่าไม่จุนที่
โอ้ตัวเล็กไว้ดำ
มันที่เจ็บแต่ว่าพอเลยถ้าร่างกายมันพอว่าถ้าเคียงมันไม่เคียง
เคยว่าพอต้าวะ
ถ้าว่าถ้าเล่นมันเล็ก
แล้วกล้องผีปอยอ่ะ กล้องผีปอย
เขาก็พัดอ้วว่างจะปวดทุกคูเลยอ่ะ
แต่จริงของหนาพัดเลยหน้าว่างไงเพ่งเป้แต่ว่านะ
เป็นแผลไม่กี่วันเอง
อาบน้ำครับเย็นหนึ่งติดเลย สตรีเลี้ยงวัวชนครับผม นี่ว่างนี้ไม่ได้ยิก 4-5 เดือนเลยนี่นะแต่เขปีนะที่แต่ไม่ได้ยิกเองนะ ได้เลยมันเตือนมา
แต่นะใครเริ่มยิก ไงยิกอยู่มั้ง
ปียิงได้นะ
ปลักเนื้อ
คุณไม่ใช่วัว
คนยิกกับปลักเนื้อ
กินอะไรมาบางนี่กินน่ะนะ กินน่ะนะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มา
อาบน้ำมันเย็นอาบวัน ดูเค แววตาของนักสู้ แววตาของนักสู้ นักสู้วัวชน กล้องชัดดีจังโอเมดอก นี่วะของนุ่นสักเดียวตาไว้ดำนี่นี่วะ ไอ้ดำเหล็กนู่นเหล็กนู่น400 บาทใช่ไหม 420ใช่ไหม
ที่ 107 โลไม่ทันได้ชนที่อันฝันเช็ค
427
รอบแรกชุดเลย
ของนุ่นตรงราวๆนี่นี่วะ ตอนนี้ของมัน406เลียวเนาะ อาทิตย์ไม่เร่งตึงเนี่ยเห็น พอหัวเอง410 นึง
เดี๋ยวต้องเองลดลงละ
ไม่เร่งตึงเลย
ต้องเองหัวแต่เล็กขึ้นนั่นที่
นี่อันนี่วะของนาเทนแต่ว่านี่อันวางนาน้ำนี่ผมมันใหญ่มากนี่วะ
น้ำกับคลุนตายว่างนี่ เดี๋ยวหน้าว่าง
เห็นไหม วางบนนี่ว่า นี่ว่ามันใหญ่มากไปนั่นเลย
มันใหญ่มากก็แต่ว่า ว่างไหนหน้ามันจะหน้าว่างช่วงนี้โคลนต่างเป้
แกมือ
ปล่อยดีว่า
เอาถ้าได้นะได้20กะลุยนะ
เป็นตื้อขึ้นมา
เพื่อนพูดไตว เมื่อไหร่นี่แกไม่ชอบเลยวางเนี่ย
ใช่ หัวว่างตรงมันนั่นได้หรอก ว่างบนได้ไม่ได้ความปลอดภัยมันมากว่าจัง ไม่ปลาดไม่ปลังถึงยิงถึงเลงมัน ว่างเอง หัวกาเก้าได้หรอก
ที่ก็วางมาดูเคยค้าบ้างไหมเนี่ย
นี่ ต้องนวดก้อนก็น่าเรียกแต่ว่างแบบนั้น
วางตรงอะ
ว่างตรง
ดูเลงมึง
ตามแจ้ว่าดูแรงดูไรแล้วต้องดูนี่ก็เปื้อ ลงโคนเป็นการเข่ง
ที่ลมแต่ว่าวัวดูโคลน
โตดโคลนไม่รู้
ก็อีเป็นไว้วางดีจังนี่หรอ เขเคียงได้แล้วซ่านี่วะ
ยากก่อนนะ
สองคน
คนเลี้ยงประจำมันไม่เป็น
สองคน
มันต้องจางก็ปะ
จาง
เดินได้ละสองคน
ที่5,000นี่
ได้นาสัก
ที่5,000
แต่ว่า
เห็นว่าเพื่อนโทรวิ่งโทรเพื่อนวิ่งเม็ดเห็นมา
คนเลี้ยงจ้า
ไม่มันใส่เลือดดีหวาน ให้มันอะก็อีกโครงได้ไปไล่ตัวผุดนึง ผู้ตัวเดียวนี่แต่ว่า จ่ายมันได้แต่เมียเราปล่อยเอามาส่งก็ไปดำลาวนี่วะ
เอ็นพอไว้อย่างไปอะไก่หวานสองตัว
อาบน้ำมันเย็นครับผม ดุกด้างบุญส่ง ดุกด้างบุญส่ง ยังเคียงไม่ได้ ค่อยเคียงหลังน้ำครับผม กล้องชัดดีจัง เดี๋ยวสมมติช่องดังถึงจ้างเติ้น คลิป 200 200 200 เอาไหม <laughs> เอาไหมอะ แม่หยิกมาก่อนดิ น่ะไก่พาน เอาขี้เค้กไปให้วัวเมียครับ
ไปกันแล้ว
เนี่ยดำนี่เปลกเล่ทิ้ง โอนเล่ที่หนึ่งเก๋วัวนี่ มันคือ